สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันพฤหัสครับไหว้พระ ไหว้พระทุกวันพฤหัสนะครับ วงหนึ่งวงสองครับ
ช่วยแผ่เมตตา
ป๊าดเสียง
ลูกหน่อยได้ไหม
โลกนี้
โลกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด
ป๊าด
หัวใจเหมือนไฟร้อนรน หลายคนที่พบ
ป๊าด
พอเขาได้ซบก็หนี หลบลงไป
ขนลุกอ่ะ
ผียังตามหลอนหลอกย่ำยี
ให้ไล่ๆ
วันหยุดพักไม่มี บวชชี ดีไหม
ผืนงามเนาะ เปิดมันบ่ติดแอร์เนาะห้องนี้เนาะ
ใช่ค่ะต้องติดแอร์สองตัว เจ็ดแปดตัว เอาพัดลมอีกตัวอยู่ใส่นอ
เพิ่นเอาไปพู้น
ของไทยยังว่าไทย
อืม
แบบนี้
ขึ้นมาเมนอัน
มาลองพี่น้องฟังพี่น้องผู้ใดอยากฟังก่อนเบิ่งคลิปนี้ไปเบิ่งในคลิปของการใช่เลยครับ
อืม สุดยอดเลย
สำหรับผลงานเพลงฮักหลุดมือที่สะดืออีสาน
ฮักหลุดมือที่สะดืออีสาน
ยี่หกอยู่หนาหนายี่หกอยู่สุดท้ายการยี่หกอยู่แต่ถ้าว่ายี่หกของเขานั่น เส้นมันเส้นจังไดฮะนะ
อืม
เรื่องยี่หกแบบยกลอกอันนี้ไหม
โอ้เสียชัย
ทัดหน่อยนะ
ไปเซาอยู่ไส หม้องเก่า โอ้ยอิ่ม อิ่มหลาย เอาเว้ากันต่อ สวัสดีจ้า สวยมากเลย กินข้าวแล้วบ่อ้าย
นี่ละไอ้
กินกับหยัง
ไอ้ไอ้จ้า
ภูมิ
อ้วนครับแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เตรียมตัวลงสนามอีกแล้วครับ
สุดยอดเลย เราก็จะมาดูกับข้าวนะครับ กับข้าวเย็น พี่น้องครับบรรยากาศ เต้ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะ ฮะ เธอก็ให้เขาสิ เธออยู่ด้วยกัน สักดอกหนึ่งก็ได้ พอแล้วแรง ป๊าดเจสามไหม ไปให้ไผผู้ใดเขาน่ะ
พนักงานเฮ็ดเวียก
อู้
เขาอันนั้นคือเขาเขานี่คือเขาเขาเขาดี เขาอันเรื่องเขา
อันนี้ตำส้มตำสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะตำส้มตำค่ะ
นุ้ยนี่ทำอะไรอุ้ย
เจ้าไหนแม่เจ้าแม่ เจ้ามีบอก
คุณอยู่พุ่นละ มองเข้าไปน้ำพุ่นแล้วน้ำสาวหน่อยจะรู้ที่นี่ เอาไปซ้ำหมดแล้ว
น้องรัดมณี
พี่จะไปกับไปกระเป๋ามันจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
น้องรัดมณี โอ้ก็พายไปงั้นแหละ
ไปไม่จะรีบเลยไม่จะไปไกลเลย
ไม่รีบ พายโกโก้ไปงั้นแหละ
ไม่ไม่มีหรอกจ้า ไม่ได้ไปตลาดเลย
หน่วยมานี่ไปใส่
ไม่มันนีทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนสิคะ ไม่มันนีรอบดึก
โอ้
มีข้าวต้มรอบดึกห้าทุ่ม
โห
ไปพักผ่อนก่อน
กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยคุณ
ข้าวต้มแซ่บๆเลยหนูชอบ
สองหมื่นสามหมื่นมันสิบ่แซ่บมันสิบ่เหมือน
ปีนี้กับเขาเลิศกับเขา number one
เนาะ
อีหลี ต้องยอมรับเลยปีนี้กับเขาต้องให้เราอีหลี
แมนสุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้โหโอ้โหแฟนไปไหน
ครับ
แฟนอยู่ปทุมเหรอ
แฟนอยู่ใส่ค่ะ
เอาตอนนั้นคือว่ามีแล้ว เออเออเอาเอาลงหนาลงหลังแล้ว
เสียแฟนคนฟังลำแล้วจ้า
อ้าวคนแรกแตกวื่นวื่นมาสวัสดีจ้า วันนี้มีไหว้พระ ดีกว่าก็แค่มาก่อนอืม แม่ใหญ่นั่นแหม แม่ใหญ่สวยแหม ป๊าด มีสูทใส่นำเขาบ่นั่น มีสูทใส่นำเขาบ่นั่น นี่กำลังเริ่ม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอาเข้าไหว้พระจักโมง เข้าไหว้พระกี่โมงลูก อ๋อหนึ่งทุ่ม เขาเริ่มซ้อมกี่โมงนี่ หกโมงเหรอ อ๋อ วงหนึ่งหรือวงสอง วงหนึ่งหรือวงสอง
ประมาณนี้ครับพี่น้องมันอาจจะ ยังกุกกักกักกุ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 กกักกักอยู่
ปาดมาประทัดเสียง เอามาลองดู
พี่บีบีเรามาหลอกเพลงนี่นี่มันละมวนแต่ว่าหลอกข้างนอกมันบ่เป็นตาฟัง
มวน เขาลองใส่กล่องลองดูลองดู
ว้าย
คนหัวลุกเลยแหละ
ว้าว
ไม่ นด
ไปตัดผมมาใหม่ค่ะวันนี้
เหมือนผู้ชายเลยอ่ะ
คือบอกช่างว่าตัดเลยค่ะอยากตัดทรงไหนตัดโกนออกโกนโอ้ยใจคอย อันมันอันห่อนค่ะห่อนนี่หลีละนาอากาศนี้
อืม ข้าอยู่ดอก
เดี๋ยวมันกระเง่าหรอกค่ะ
เธอเธอจอยได้ปีนี่
ว้าย
พอมี สวยมากไหม
อีสวยแมนค่ะมีอีสวย
เธอเลยจอยมาเลย
อีสวยมันใหญ่กว่าหนูอีกหนูก็เลยมาดูเป็นท่อนจอยเดี๋ยวนี้
เออ เลยดูดีเลยใช่ไหม
กินเขาไปค่ะพี่กันชัย
เรียบร้อยกินทั้งวันเลย
โอ้
อุ้ยเนาะ
โอ้ตีแห้งแท้
อุ้ย
อันนี้ตียกหรือตีอีหลีค่ะโอ้ตี
ตีหยอก
แห้งแท้
อุ้ย
อ้วน ที่รัก
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ